ได้แพงนะตอทุมพร จริงๆแล้วที่มันแพงอ่ะเพราะว่า มันติดยาก พูดง่ายๆคือ หนึ่งเลี้ยงไอ้นี่มาก่อนเป็นปีกว่าจะเสียบได้พอมาเสียบ สวัสดีครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็มาพบกันอีกนะครับ ก็เห็น หลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะมือใหม่เขาถามมาว่า ไอ้ตอเนี่ย ไอ้ตอเทพมันเป็นยังไงเขาว่างั้นมันดียังไงตอเทพ อืมตัวนี้นะครับก็เราต้องมาคุยกันก่อน ว่าจริงๆแล้ว มันก็ มันเหมือนกับตออย่างอื่นนั่นแหละ แต่แต่ว่า เป้าหมายหลักมันไม่ใช่คืออะไรวัตถุประสงค์นะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องใช้ตอเราก็ต้องมาดูความจำเป็นของเราก่อน นะครับในความคิดของผมเนี่ยนะ ความจำเป็น ถ้าเราสามารถ ใช้ตอแท้ไม่ใช่ตอแท้หมายถึงรากแท้กิ่งปกติกิ่งตอนกิ่งช้ำอะไรก็แล้วแต่ มาปลูกได้อย่างเช่นเราปลูกในกระถาง ปลูกในเข่งอะไรพวกเนี้ย แล้วเป็นพันธุ์ที่มัน อยู่ได้มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตอใช่ไหม ทีนี้ไอ้ที่เขาใช้ตอนเพราะอะไร เพราะว่า บางชนิดเนี่ย รากมันอ่อนแอ แล้วก็อีกอย่างนึงคือต้องการขยายได้เยอะๆเร็วๆเนี่ยเขาก็เลยใช้ตอ อย่างเช่นไอ้พวกตระกูลเทพทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ บี เอ็น อาร์ เนี่ยกำลังฮิตกันอยู่ช่วงนี้ ราคาพุ่งกระฉูดเนี่ย ผมก็ลองดู ใช้รากต้นรากแท้นะ มันเน่ามันไม่ค่อยโตนิ่งผมก็เลยต้องใส่รากไม่ค่อยดี ผมก็วางงั้นนะ ก็อย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะเป็นต้องใช้ตอ ใช่ไหมเอาตอมาช่วยใช้อิรักกี้มั่งตอป่าตออิตาลีป่าหรือจะเอา ไอ้พวก อ่าบาวตุรกีอะไรมาทำตอก็แล้วแต่นะครับสำหรับ บี เอ็น อาร์ เนี่ย แล้วก็ มันก็สามารถทำได้เร็วนะซื้อมาท่อนหนึ่ง ห้าสิบเซน ถ้ามีสักยี่สิบตา หรือซื้อกิ่งตอนมากิ่งหนึ่ง เจ็ดแปดร้อยบาทเนี่ยมันมีสักสิบตาเนี่ย เราก็เว้นไว้ในกิ่งตอนสักสามตาแล้วก็ เหลือหกเจ็ดตานั่นก็เอาไปเสียบไปติดตาอ่ะมันก็ได้ขยายเยอะอ่ะอันเนี้ยในกรณีจำเป็น ไอ้จริงๆแล้วไอ้ <coughs> การใช้ตอเนี่ยมันไม่ใช่ดีทุกอย่างนะมันก็มีโทษอยู่ มีข้อเสียอยู่ ก็อย่างที่รู้อ่ะมันมีแผลใช่ไหมเวลาเสียบยอดหรือติดตามันมีแผล ทีนี้เรา จะมั่นใจได้ไงว่าไอ้แผลนั้นนะมันปลอดเชื้อใช่ไหม หนึ่งเราไปต้องกังวลเรื่องรากแล้ว ที่อยู่ในวัสดุปลูกเรื่องเกี่ยวกับรากแล้วยังต้องมากังวล เกี่ยวกับเรื่องแผลมันอีกว่ามีอะไรติดเชื้อหรือเปล่า เขาแนบสนิทติดดีไหมเงี้ยมากลายเป็นสองต่อละกังวลสองต่อเห็นไหมนี่ก็คือข้อเสียละหนึ่งอย่างละของการใช้ตอเนี่ย แต่ถ้ามันจำเป็นอ่ะมันก็ต้องเสี่ยงนะ อย่างเช่น ที่ผมบอกมาสักครู่เนี้ย ที่พันธุ์ที่มัน รากมันไม่แข็งแรงอะนะ มันก็จำเป็นนะต้องใช้ตอ หรือ เราอยากจะขยายให้มันได้เร็วๆถ้าซื้อทีละกิ่งสมมติยกตัวอย่างอีกครั้งไอ บี เอ็น อาร์ เนี่ยหรือ อะไรอะลืมชื่อเต็มไปละบริษัท เนกาลิมาด้าหรือเปล่า ชื่อจำชื่อไม่ได้เรียกแต่ บี เอ็น อาร์ บี เอ็น อาร์ ก็เลยจำชื่อเต็มไม่ได้แล้ว ไอตัวเนี้ยตอนนี้กำลังฮิตกันเนี่ยมาแรงเห็นไหม เราก็ต้นทุนน้อยพูดง่ายๆ จะซื้อ ทีละสิบกิ่งเนี่ย ซื้อกิ่งตอนทีสิบกิ่งกิ่งละเจ็ดแปดร้อยก็หลายพันอยู่เนาะเหยียบหมื่น แต่ถ้าเรามีตอมีต้นอิรักกี้หรืออิตาลีป่าอยู่เนี่ย แล้วเรา ลงทุนซื้อกิ่งตอนมาสักกิ่งหนึ่ง ยาวๆหน่อยอ่ะสักเจ็ดแปดร้อย มีตาเยอะหน่อยนะ มันก็ได้ละตอนอนุบาลก็ได้หนึ่งต้นละต้นที่อนุบาลจากกิ่งตอนแล้วก็อีกไอ้ตาที่เหลือนั่นก็เอาไปติดตา ต้นที่เราเตรียมไว้เป็นตออย่างน้อยๆก็ได้ละสี่ห้าต้นเห็นไหมก็ดีกว่ามันก็ประหยัดอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นพื้นที่ของเราเนี่ยมันปลูก พวก อยากปลูกมะเดื่อฝรั่งแต่ดินมันไม่ไม่เหมาะสมพูดง่ายๆ ถ้าปลูกลงไปไม่ว่าอิรักกี้ออสเตรเลียหรือว่าไอ้พันธุ์อื่นอิตาลีป่าที่มันทนทนมันก็เน่าอย่างเงี้ย มันก็จำเป็นนะต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนตอใช้เป็นตออุทุมพรตอมะเดื่อพื้นบ้านเรา เพื่อที่จะปลูกได้อันนี้ก็ใช่ส่วนหนึ่งที่จำเป็นมันก็ต้องเสี่ยงอีกเหมือนกันใช่ไหม ของผมก็มี ในพื้นที่ของผมนั้นมันเป็น ดินถมแล้วก็เวลา เขาขุดนามาถมให้เนี่ย เวลาหน้าฝนเนี่ยดินจะขังน้ำจะขัง ผมลองปลูกแล้วทั้งออสเตรเลียทั้งอิรักกี้เนี่ยออสเตรเลียก็เหลือรอดต้นอิรักกี้ก็ นิ่งๆเดินเดินนิ่งๆอย่างนั้นอ่ะ พอไปดูแล้วรากคือรากมันเน่าพอช่วงฝนตกชุกๆเนี่ย รากข้างล่างมันเน่า มันก็เลยแย่ มันก็จำเป็นนะครับอันนี้จำเป็นต้องใช้ตออุทุมพรเป็นตอ ส่วนกรณีอื่นๆถ้ามันไม่จำเป็นมันก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ จะไปฟังเขามากไม่ได้หรอก บางคนเขาจำเป็นเขาก็โอเคอยู่ เลยบอกว่าไอ้ดีตอเทพ ตอเทพมันก็ต้องดูแลครับไม่ใช่ปลูกทิ้งเหมือนมะเดื่อเอ้ยเหมือนมะม่วง ปลูกลงดินหรือปลูกฝรั่งเนี่ยปล่อยทิ้งเลยไม่ต้องสนใจมากก็ได้เก็บมีลูกถึงฤดูก็มีลูกแต่มะเดื่อฝรั่งมันไม่ได้ นะครับ มะเดื่อฝรั่งนี่มันจะต้อง ใส่ใจ แม้จะเป็นตอใช้ตอก็จริง ไอ้ตอเนี่ย อย่างเช่นตออุทุมพรก็ตาม มันแค่ลดความเสี่ยง ต่อการรากเน่านี่ แต่เราก็ยังเสี่ยงต้องเสี่ยงไอ้รอยต่ออยู่ดีอะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถูกดีดนะ ตอดีดเขาพูดไงตอดีดคือจริงๆแล้วมันดีดจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาว่าดีดก็ดีดแต่ว่าผมเข้าใจว่า มันอาจจะติดไม่ดี ท่อน้ำเลี้ยงไม่ตรงติดมีเชื้อโรคเข้าไปอะไรประมาณเนี้ย ระยะแรกมันเชื้อโรคมันยังอ่อนแออยู่มันก็เลยติด สวย พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง มันก็ไม่สวย อัน เริ่มไม่สวยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปดูทีหลังตอนนี้เรามาคุยกันก่อน หรือจะไปดูเลย เอาไปดูเลยก็ได้เดี๋ยวไปดูสิ อ่ะพามาดูเตาทุมพร ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วนี่มันตออะไร อ้อไม่ใช่นี่ตออิรักกี้ นี่ อันนี้คือ ลิคาโตเดลซาลันโตนะครับ มีตัดเอาไปท่อนแล้ว แตกใหม่แล้วนะครับ เป็นตออิรักกี้ครับอันนี้เป็นข้างล่างนี่เป็นต้นอิรักกี้ผมมาเสียบไว้ มันก็ติดดีแต่มันปูดปูด คือจริงๆแล้วถ้ามันสมบูรณ์จริงๆอ่ะมันจะต้องไม่ปูดต้องสม่ำเสมอหมายความว่าอันนี้ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่เท่ากันแต่ถ้าเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วมันปูดอย่างเงี้ย ข้างบนใหญ่ข้างล่างเริ่มเล็กเนี่ยแสดงว่าแผลนี่มีปัญหา มากน้อยก็ว่ากันไปถ้าปูดมากครับปัญหาเยอะนะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะอันนี้งานหนึ่งผมจะทางอันนี้ เห็นไหมเนี่ยอ่าใบนี่บางอ่านี่ตัวนี้ อันนี้ข้างบนนี่เป็นใบยาดี้ข้างล่างนี่เป็นอุทุมพรเห็นว่ามันมันปูดเห็นไหมมันมีแผลมันปูด ตอนปีแรกอะเสมอสวยมากเลยนะ ผ่านไปปีหนึ่งก็โอเคสวยนี่ผ่านไปสองปีแล้วเห็นไหมกลายเป็นปูดอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ปูดอันนี้เล็ก จริงๆแล้วมันควรจะเท่ากับตอนด้านบนนี่อันนี้กับด้านล่างมาเท่ากันเห็นไหม แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้รอยต่อเนี่ย มันปูด เป็นปมใหญ่เท่ากำปั้นเลย ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรแล้วตรงเนี้ยผิดปกติแล้วอันนี้ถือว่าไม่ดีแล้วนะ เนี่ยคือความเสี่ยงเลย ถึงเราจะรู้เอ้ยจะได้รากดีแต่ว่า มีรอยปูดตรงกลางอันนี้ก็เสร็จแล้วอันนี้ต้องรีบแก้ไขแก้ไขไงครับแก้ที่เดิมไม่ได้แล้วต้องตอนกิ่งออกไป เสียบใหม่ก็ไม่แน่ใจเพราะตอมันยังใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้ผ่านมาสองปีแล้วก็เลี้ยงไว้เงี้ย มันก็ยังออกลูกอยู่นะเนี่ยนะ เห็นไหม กิ่งยังเยอะอยู่แหละแต่ผมไม่ค่อยได้ดูแลก็ปล่อยๆมันไปเรื่อย เนี่ยมันก็ออกลูกมาไปเรื่อยถ้าดูแลจริงๆใส่ปุ๋ยที่ดีมันก็ออกลูกนะ ตอที่ดีๆก็มีเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็โอเค อันนี้ด้านบนเป็นการเซไว้ซีเลตนะครับข้างล่างเป็นอุทุมพร เห็นไหมมันก็ค่อนข้างจะสนิทแต่มันก็ยังปูดๆนะอุทุมพรก็ปูดอันนี้ก็ปูด แต่ถือว่าดีกว่าเมื่อสักครู่นะครับ นี่ผ่านมาปีละ มันก็ประมาณนี้นะครับคือรากมันไปแล้วดีอยู่ในดินในนี้ รากอุทุมพรมันทนอยู่แล้ว ร้อยต่อถ้าร้อยต่อดีก็จบละ ผ่าน แต่ถ้าร้อยต่อไม่ดีก็เดี้ยงเหมือนกันนะครับ ก็หลายคนถามว่าทำไมมันตอเทพเลยถึงได้แพงนะตออุทุมพรจริงๆแล้วที่มันแพงอ่ะเพราะว่า มันติดยาก พูดง่ายๆคือหนึ่งเลี้ยงไอ้นี่มาก่อนเป็นปีกว่าจะเสียบได้พอมาเสียบเสร็จ กว่าจะรู้เรื่องรู้ดีก็ผ่านอีกปีอันเนี้ยถ้านับตั้งแต่ตอกับไอ้เนี่ยนี่ผมเสียบมาปีกว่าแล้วนะ ตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย เดือนสิบสองปีหกหก ไม่ปีแล้วสิ สิบสองหกหก สิบสองหกเจ็ดก็ปีหนึ่ง อันนี้ก็ปีกว่าแล้ว นะครับ เสียบมาปีกว่าเลยไหมต่อไปปีเกือบสองปีแล้วได้แค่เนี้ย มันจะไม่แพงได้ยังไงเห็นไหม มันก็ต้องแพงนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาไง ค่าเวลาเวลาที่เสียไปนะเวลาเลี้ยงตอเวลาเสียบแล้วเลี้ยงต้น ต้นที่ได้มามันก็เลยแพง ทีนี้ ทีนี้ที่มาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมองคนละด้านไง ใช่ไหมคนที่ทำเนี่ยเขาก็มองว่าเขาเสียเวลาเยอะเนี่ยรอยต่อ เสียเวลาเยอะพอจะผ่านมาได้พอจะรอดมาเนี่ยเสียเป็นร้อยได้รอดมาไม่กี่สิบเนี่ยเห็นไหม เขาก็ ต้องคิดค่าเสียเวลาเขาแล้วก็ เสียอะไรอ่ะ เสียตอเสียอะไรลงทุนไปนะ มันก็เลยแพงขึ้นมาส่วนคนซื้อเนี่ยคนซื้อเขาไม่ได้มองงั้น เขาก็มองว่าโอ้ มันจะต้องทนซื้อมาแล้วเนี่ยมันต้องไม่ตายปลูกแล้วรอดตลอดไม่ต้องดูแลมาก ถ้าดูแล แล้วรอดไม่รอดตายบ้างรอดบ้างเหมือนปกติเนี่ย มันก็ไม่คุ้มเนี่ยเขามองงี้มันก็เลย มองคนละมุมก็เลยไม่เข้าใจ แต่จริงๆแล้วที่มันแพงก็อย่างผมบอกแหละ มันทำยาก นะครับต้องเข้าใจด้วยว่ามันทำยาก กว่าจะได้มามันไม่ง่าย มันไม่ใช่ว่า ได้แล้วรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณก็ต้องมาเสี่ยงเอาถ้าจะถ้า ถ้าต้องการจริงก็คือต้องทำใจยอมรับให้ได้นะนะไอ้ตรงเนี้ย ผมก็เคยแนะนำไปหลายท่านแล้ว ว่า มันจำเป็นไหม ที่จะต้องใช้ตอเนี่ย ถ้าพื้นที่คุณไม่จำเป็นหรือลักษณะการปลูกคุณไม่ใช้ ไม่ใช้ก็ได้ ก็ไม่ต้องใช้นะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆอย่างที่ผมบอกน้ำท่วมน้ำขังแฉะอะไรพวกนี้ มันจำเป็น ที่ต้องการขยายเร็วๆอันนี้ก็เรื่องของเองคุณก็โอเคว่าไป นะแต่ถ้าปลูกภาวะปกติ เขาก็ปลูกกันเยอะแยะไปนะอย่างที่เขาปลูกขายขายลูกกันเนี่ย แถวบ้านผมก็มีสวนหนึ่งเขาปลูกขายผลเขาก็ใช้ตอแท้ๆนี่แหละ ปลูกพวกตระกูลบีเนี่ยแบ็คไอแบ็คแจ็คแบ็คเจนัวอะไรพวกเนี้ย เขาก็ปลูกใช้ตอแท้ๆก็ไม่เห็นเป็นไรเขาก็ขายลูกได้ ได้กำไรถอนทุนคืนไปแล้วหลายปีแล้วเห็นไหม มันก็ได้นะครับก็ลองพิจารณาดู อ่ะเดี๋ยวจะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าผมแอนตี้ตอหรือเปล่าพาไปดูแต่ตอไม่ดี มาดูตอดีๆก็มี ผมก็ใช้อยู่นะอันนี้เป็นตออิตาลีนะครับ อันนี้ มันเป็นกิ่ง ตอมันแตกมาผมเผลอไปมัน มันแตกมาซะยาวแล้วผมเพิ่งเห็นก็เลยตัดออกไปทิ้งละ ส่วนอันนี้คือ มันแตกเป็นสองกิ่งไอ้ต้นเนี่ยต้นบนเนี่ยข้างล่างนี่เป็นตอนะครับตอป่าตออิตาลีป่า รอยต่ออยู่นี่ อันนี้ต่อสวยเห็นไหม อันนี้เขาทำมาดีอันนี้ผมซื้อเข้ามานะผมไม่ได้ทำเองเขาทำสวย รอยต่อแนบเนียนกริบ อันนี้เป็นต้น มันเสมอกันแล้วมันกลืนไปแล้วอันนี้เป็นต้นของไอ้ อันนี้คือ จี ไอ ลิมาด้า มันแตกสองกิ่ง ผมตอนแล้วผมก็เลยเอาออกไปกิ่งหนึ่ง จริงๆจะให้มันแตกแหละตอนไปประมาณเนี้ย แต่มันตายเหี่ยแห้งก็เลยตัดออกเลยเหลืออันเดียว อันนี้ก็ ตอนออกไปนะครับอันนี้ยังเหลืออยู่ลูกลายๆเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ถือว่าดีนี่ตอน อิตาลีป่านะครับมาดูอย่างอื่นอันอื่น อืมอันนี้ก็มี อันนี้เห็นไหมรอยต่ออยู่นี่สวย เสมอเห็นไหม อันนี้เป็นอิรักกี้เนี่ยรอยต่ออยู่นี่ ด้านบนนี่คือฟิโก้ ฟิโก้เปโต้นะ ฟิโก้เปโต้ อันนี้ผมเสียบเองนะครับ ก็ติดแน่นดี เนียบ อ่ะมานี่ต้นหนึ่ง ก็มีไว้อย่างละนิดละหน่อยนะทำไว้ ต้นใหญ่ รากแท้ทั้งนั้น รากไอ้นี่เหมือนกันอันนี้ก็อิรักกี้ครับนี่ต่ออิรักกี้ด้านบนนี้ก็คือจินโอเฟน อันนี้ กิ่งตอนมัน ตัดจากกิ่งตอนมาเสียบไว้นะครับแต่กิ่งตอนมันตายต้นแม่มันตายแล้ว ก็เหลือนี้รอดอยู่ก็โอเคนะครับเนี่ย นี่ที่ดีก็มีนะครับ แล้วอุทุมพรที่ดีก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวพาไปดู ดูต้นนี้ก็ได้อยู่ใกล้ๆ อืมเห็นไหม นี่ข้างล่างอุทุมพรข้างบนเป็น ปีเตอร์ฮันนี่นะครับผมเสียบเองกันเนี่ยนะติดนี่ก็สุจัดว่าสวยนะเนียนกริบเลยเห็นไหม เนี่ยอย่างนี้ก็มี ก็คือสรุปแล้วก็คือ มันจำเป็นหรือเปล่านะดูความจำเป็นของเราแล้วกันครับ ถ้าเราอยากจะได้ จริงๆหรือพื้นที่บังคับสถานะอะไรก็แล้วแต่เราก็ ลองได้แต่ถ้าคิดว่า จะทำจะใช้เพื่อที่จะให้มันทน เหมือนมะม่วงไม่ต้องดูแลมากอ่ะ คิดผิดครับ ไม่แนะนำ มันทำไม่ได้หรอก เพราะว่าถึงมันจะ รากมันจะทนจริงครับแต่ว่าถ้าเราไม่ดูแลเดี๋ยวก็เสร็จตายเหมือนกันนะครับผมมีหลายต้นที่มันตายไป นะครับสิ้นเปลืองเปล่าๆแต่ถ้ามีงบประมาณเยอะๆอยากจะลองดูก็ได้ไม่เป็นไรครับ ก็คิดว่าน่าจะตอบปัญหาได้บ้างนะไอ้เรื่องต่อธงต่อเทพอะไรนี่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ตามนั้น แต่ ถ้ามาถามผมจริงๆอ่ะ รากแท้ดีที่สุด ผมก็ใส่ไปเยอะเนี่ย นี่ก็รากแท้งามดี อันนี้ออกลูกเต็มเลย ถ้าเลือกได้นะรากแท้ดีสุดครับราคาก็ถูกกว่าด้วยไม่ต้องมากังวลด้วยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่า น่าจะ ตอบข้อซักถามข้อข้องใจกันได้บ้างพอสมควรนะครับ ก็ คงฝากไปแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ